คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาจะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศ ที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป
บทที่ 22 มาเอลอัลลาด สายลับคนใหม่สุดปัง ภายในสนามฝึกยังคงมีร่างสูงของอัลฟาหนุ่มคนหนึ่ง ที่มักจะมาฝึกซ้อมการใช้อาวุธ และทักษะการต่อสู้อยู่ทุกวันมาตลอดระยะเวลา1 เดือน คริสลดปืนลงเมื่อยิงจนกระสุนในรังเพลิงหมด ฝ่ามือเรียวบรรจุลูกกระสุนชุดใหม่ลงในแมกกาซีนจนเต็ม ก่อนจะเริ่มลั่นไกใส่เป้าหมายตรงหน้าอีกครั้ง ชายหนุ่มตกอยู่ในโลกของตัวเอง ทุกๆวันเขาจะตื่นแต่เช้า เพื่อมาฝึกฝนตัวเองที่สนามแห่งนี้ คริสมักใช้เวลาอยู่ที่นี่ จนถึงมืดค่ำตลอด ด้วยความมุ่งมั่นที่อยากจะช่วยเหลือมาร์คเพื่อตอบแทนบุญคุณของเขา คริส มาร์คที่เพิ่งเดินเข้ามาในสนามฝึก หลังจากที่แยกไปเคลียร์เอกสารในห้องทำงานข้างใน ตะโกนเรียก เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงวันแล้ว เขารู้ดีว่าหากไม่คอยมาเรียกคริสไปกินข้าว อัลฟาหนุ่มก็คงจะยังฝึกซ้อมต่อไป เพราะเพลินจนลืมเวลา คริส คริส อินิกมาหนุ่มตะโกนเรียก แต่ก็ไร้การตอบรับ เพราะอีกฝ่ายใส่หูฟังป้องกันเสียงยิงปืน จนไม่ได้ยินเสียงเรียกของเขา มาร์คจึงเดินเข้าไปหา พร้อมกับยื่นฝ่ามือจับลงที่ไหล่บาง คริส เสียงเรียกขาดหายไป เมื่อคนที่กำลังใช้สมาธิกับการฝึกยิงปืนหันหน้ามาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับปลายกระบอกปืน ที่จ่อเข้าหาตัวของมาร์ค เมื่อคริสเห็นว่าเป็นมาร์คในตาสีฟ้าอ่อน ก็เบิกโพลงด้วยความตกใจ ก่อนจะรีบลดปืนลง พร้อมกับถอนหูฟังออก คุณมาร์ค ผมขอโทษ คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ คริสพูดขอโทษด้วยความรู้สึกผิด พร้อมๆกับใช้ฝ่ามือเรียว จับตามเนื้อตัวของมาร์คเพื่อไล่สำรวจว่าบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ และเขาคงไม่ยอมหยุดง่ายๆแน่ หากมาร์คไม่ใช้มือประคองสองข้างแก้มขาว เพื่อให้อีกฝ่ายเงยหน้าขึ้นมาสบสายตา พร้อมพูดปลอบให้ใจเย็นลง ใจเย็นๆ ผมไม่เป็นไรคริส โธ่คุณมาร์ค ทีหลังอย่ามาประชิดตัวแบบนี้ ในระหว่างที่ผมกำลังใช้ปืนสิครับ เมื่อใจเย็นลงแล้ว คริสถึงเริ่มโวยวายออกมา ผมขอโทษ แต่นี่เที่ยงกว่าแล้ว เดี๋ยวคุณจะปวดท้องเอานะครับ สิ้นคำบอกเล่า ดวงตากลมก็เบนไปมองนาฬิกาดิจิทัล บนกำแพงที่บอกเวลาเที่ยงครึ่ง เห็นดังนั้นคริสถึงส่งยิ้มแห้งๆไปให้อีกฝ่าย <laughs> ถ้างั้นไปกินข้าวกันครับ ผมเริ่มหิวขึ้นมาแล้วสิ ทั้งสองเดินเข้ามาในห้องพักส่วนตัวที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบครัน ห้องพักนี้เป็นของมาร์คที่จัดเตรียมไว้เวลาที่เขาต้องการค้างแรมที่โรงฝึกนี้ เวลามีการเปิดรับสมัครคนเข้าแก๊ง แต่แม้ว่าจะนำสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่เว้นแม้กระทั่งเครื่องครัว มาร์คก็เลือกที่จะสั่ง Delivery เพราะไม่ต้องการให้คริสที่เพิ่งจะพักเหนื่อยจากการฝึกมา ยืนทำอาหารให้เมื่อยขา ไม่นานอาหารก็มาส่ง ทั้งสองคนเริ่มลงมือจัดการอาหารส่วนของตัวเอง ผ่านไป 20 นาที ทั้งของคาวและของหวานที่สั่งมา ก็หมดเกลี้ยง มาร์คจึงเริ่มเปิดบทสนทนา ผมเห็นที่คุณพยายามฝึกฝนตัวเองมาตลอด1 เดือนแล้ว คุณไม่ต้องทำแล้วหรอครับ ทำไมล่ะครับ คริสที่กำลังนั่งผ่อนคลาย กระเด้งตัวลุกขึ้นนั่งหลังตรงทันที ด้วยความตกใจ ผมไม่อยากให้คุณเหนื่อย ช่วงอาทิตย์นี้พักผ่อนให้เต็มที่เถอะครับ เพราะอาทิตย์หน้าเราจะเริ่มทำภารกิจจริงกัน เมื่อได้ยินดังนั้น จากที่คริสกำลังรู้สึกตกใจ ก็แปลเปลี่ยนเป็นความดีใจแทน ชายหนุ่มยิ้มกว้างถามด้วยความตื่นเต้น จริงเหรอครับ คุณไม่ได้หลอกผมใช่ไหม แต่ก่อนอื่น เริ่มจากให้วิกเตอร์และแมทธิวช่วยแนะนำสิ่งต่างๆภายในแก๊งก่อนแล้วกัน มาร์คพูดจบ วิกเตอร์และแมทธิวก็เดินเข้ามาพอดี เชิญครับคุณคริส วิกเตอร์พูดพร้อมกับผายมือเพื่อเป็นการเชื้อเชิญ หลังจากนั้นคริสก็ได้เดินตามคนสนิททั้งสองของมาร์คเข้ามายังโซนลับด้านในของสนามฝึก ถึงได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วฟิตเนสและสนามฝึกธรรมดาธรรมดาแห่งนี้ เป็นที่ที่เอาไว้ฝึกฝนหน่วยลับต่างๆ ภายในแก๊งของมาร์ค ไม่ว่าจะเป็นนักฆ่าฝีมือดี หรือสายลับสุดเก่ง ก็ต่างต้องเคยผ่านการฝึกฝน และทำการทดสอบในสนามฝึกของแก๊งวาเลนติโนแห่งนี้มาแล้วทั้งนั้น นี่คือห้องทดสอบอุปกรณ์และอาวุธใหม่ๆของทางแก๊งครับ อุปกรณ์และอาวุธส่วนใหญ่ได้ช่างเทคนิคฝีมือชั้นยอดประดิษฐ์ขึ้นมาทุกชิ้น คริสมองพวกอาวุธรูปร่างหน้าตาดูทันสมัย ด้วยแววตาวาววับทำให้สามารถคาดเดาได้ว่าใบมีดนั้นจะต้องคมขนาดไหน และหากโดนผิวเนื้อมนุษย์แล้วก็เขาไม่อยากจะคิดต่อเลย ส่วนห้องนี้เป็นห้องทดลองอาวุธชีวภาพ ซึ่งเราใช้ทีมนักวิทยาศาสตร์หัวกะทิที่จบจากมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลก มาช่วยในการทำการทดลองนี้ หรือยาพิษประสิทธิภาพสูง ล้วนมาจากฝีมือพวกเขาทั้งสิ้น คริสอึ้งแล้วอึ้งอีก เขาเคยเห็นของพวกนี้จากในหนังฝรั่งแนวสายลับเรื่องหนึ่งที่มาฉายเวลามีงานวัด แต่เมื่อได้เจอของจริง ชายหนุ่มรู้สึกว่ามันล้ำสมัยกว่าในหนังนั้นหลายเท่า หลังจากที่คนสนิททั้งสองของมาร์คพาคริสเดินดูสิ่งต่างๆในแก๊งเสร็จแล้ว มาร์คก็เรียกลูกน้องทั้งหมดให้มารวมตัวกันในสนามฝึก ซึ่งตอนนี้มีเวทีขนาดย่อมตั้งไว้ คริสถูกเรียกตัวให้ขึ้นไปยืนบนเวทีเคียงข้างมาร์ค แม้จะไม่เข้าใจว่าทำไม และเขินสายตาของผู้คนมากมาย ที่จ้องมองมามากก็ตาม หน้าตาดีจัง หล่อมาก ฉันว่าเขาก็แอบดูน่ารักนะ วันนี้ที่ฉันเรียกให้ทุกคนให้มารวมตัว เป็นเพราะฉันจะแนะนำสมาชิกคนใหม่ของแก๊งให้พวกนายรู้จักไว้ นี่คือคริส เขาจะมาทำงานในฐานะสายลับคนใหม่ของแก๊งที่จะทำภารกิจสำคัญ มาร์คเว้นจังหวะการพูดเล็กน้อย และในฐานะแฟนของฉัน ฮะ คริสหลุดอุทานด้วยความตกใจ ในขณะที่ทุกคนส่งเสียงฮือฮา เพราะฉะนั้นทุกคนต้องให้ความเคารพเขา เหมือนกับเป็น big boss อีกคน เข้าใจไหม เข้าใจครับ ลูกน้องทุกคนของมาร์คต่างพากันยิ้มกรุ้มกริ่ม และให้ความร่วมมืออย่างดี พวกเขาดูรู้สึกยินดีกันมาก ที่ big boss ของพวกเขาสละโสดได้สักที คริสทำตัวไม่ถูก เขาอยากจะบอกมากว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับมาร์คยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่เมื่อเห็นทุกคนดูดีใจกันมาก ก็ไม่อยากทำลายความสุขตรงนั้น สุดท้ายเลยได้แต่ปล่อยเลยตามเลย หลังจากนั้นตลอดระยะเวลา1อาทิตย์ นอกจากนอนพักผ่อนร่างกาย หลังจากที่ฝึกฝนมายาวนาน คริสก็ใช้เวลาว่างไปกับการอ่านแผนการสำหรับภารกิจแรกที่เขาต้องทำจนมาถึงกำหนดวันที่ต้องเริ่มภารกิจขึ้น รถยนต์ไฮเปอร์คาร์หรูสีดำสนิทบูกาติลาวอยเจอร์นัว ราคา 9 หลัก ขับเข้ามาจอดที่หน้าโรงแรม 5 ดาวสุดหรู อันดับหนึ่งของโลก อย่างแกรนด์ไดมอนด์มาเก๊าโฮเทล ก่อนที่ประตูรถจะเปิดออก และปรากฏร่างสูงโปร่งของอัลฟาหนุ่ม เขาอยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวบาง ปลดกระดุมอวดกล้ามเนื้อ6ลูก บนหน้าท้องสวย และกางเกงสแล็กสีขาวเอวต่ำ จนเห็นไร่ขนสีบลอนด์ตั้งแต่ใต้สะดือลงไปถึงพื้นที่ห่วงห้าม ขับให้ชายหนุ่ม ดูหล่อเหลา แต่ก็แฝงไปด้วยความเซ็กซี่ จนเหล่าบอดี้การ์ดที่เฝ้าหน้าโรงแรม พากันกลืนน้ำลายลงคอ อย่างอดทนอดกลั้น ยินดีต้อนรับครับ พนักงานต้อนรับที่เพิ่งจะได้สติหลังจากตกตะลึงอยู่นาน รีบวิ่งเข้าไปบริการ อย่าทำรถเป็นรอยล่ะ คันนี้ฉันรักมาก คริสพูดตามบทที่ท่องมาอย่างเป็นธรรมชาติ พลางยื่นมือไปวางทิปจำนวน $5 ทำให้พนักงานหนุ่มตาโต พร้อมก้มหัวขอบคุณยกใหญ่ ขอบคุณครับ เขาทำเป็นไม่ใส่ใจ เดินเข้าไปด้านในของโรงแรม ก่อนจะเลี้ยวไปยังเส้นทางหนึ่ง ที่เงียบและไม่ค่อยมีผู้คนเดินผ่าน จนพบกับประตูบานหนึ่ง ที่มีบอดี้การ์ดร่างยักษ์สองคน ยืนเฝ้าอยู่ มาหาใคร บอดี้การ์ดคนหนึ่ง เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง ไม่เป็นมิตร เมื่อเห็นคริสเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าด้วยท่าทางสบายๆ พอดีว่าฉันหลงทางมาน่ะ นี่ใช่ห้องทิวลิปแดงหรือเปล่า อัลฟาหนุ่มถาม พร้อมกับยกมือขึ้น จับสร้อยคอทองคำขาว ที่มีจี้มรกตสีเขียวอมน้ำเงินของตัวเอง อย่างต้องการจะอวดสรรพคุณของมัน ซึ่งเมื่อบอดี้การ์ดทั้งสองเห็น ก็พากันตกตะลึง มรกตสีเขียวอมน้ำเงิน ที่มีเนื้อใสสะอาด และแวววาวขนาดนั้น ดูท่าคงจะเป็นมรกตแท้จากโคลัมเบีย แถมยังไร้ร่องรอยตำหนิ ทั้งที่โดยปกติมรกตส่วนใหญ่แม้จะมีราคาสูง แต่ก็มักจะมีตำหนิหรือรอยแตกร้าวมาก เพราะฉะนั้นการที่มันไม่มีร่องรอยพวกนั้น ก็เท่ากับว่าราคาของมันก็ต้องสูงมากเช่นกัน และมันก็หมายความว่าคนคนนี้เป็นมหาเศรษฐีกระเป๋าหนักตัวจริงเสียงจริง ใช่ครับ เข้ามาได้เลย ท่าทีของบอดี้การ์ดทั้งสองเปลี่ยนไปในทันที หนึ่งในนั้นตอบรับด้วยถ้อยคำสุภาพ พร้อมกับรีบเปิดประตูให้คริสเดินเข้าไป โดยไม่เซ้าซี้ถามอะไรอีก คริสแอบรู้สึกโล่งใจ เขาไม่คาดคิดว่าจี้มรกตที่มาร์คบอกว่าเป็นแค่มรกตธรรมดา จะสามารถทำให้เขาผ่านด่านแรกเข้ามาได้ ผมให้คุณนะคริส ไม่เอาดีกว่าครับ ของราคาแพงขนาดนี้ ผมกลัวทำหาย ผมไม่ได้ให้คุณแค่เพราะอยากให้ แต่มันยังเอาไว้ใช้ในภารกิจได้ ถ้ามองดีๆด้านในของจี้มรกตจะมีกล้องและเครื่องดักฟังอยู่ มาชี้ให้ดู อ๋อ คริสตอบรับ แต่ก็ยังลังเล รับไปเถอะครับ มันราคาไม่แพงมากหรอก หายไปก็ไม่เป็นไร หมาโกหก จริงๆแล้วเขาอยากให้ของขวัญกับคริสอยู่พอดี จึงสั่งให้พี่สาวทำสร้อยเส้นนี้ขึ้นมา หลังจากที่รู้ใจตัวเอง แผนลอบเข้าไปสืบข้อมูล ก็แค่ตัวช่วยเสริม เพราะเขารู้ว่าอัลฟาหนุ่มจะต้องไม่อยากรับและปฏิเสธ โดนต้มเข้าให้แล้ว เขาขบคิดกับตัวเองในใจ ถ้าราคามันไม่แพงจริง บอดี้การ์ดพวกนั้นคงไม่ทำหน้าตกใจเหมือนเห็นผีหรอก กลับไปคงต้องเคลียร์กันสักหน่อยแล้ว เมื่อคริสเข้ามาด้านใน ก็เจอกับเคาน์เตอร์ของแผนกต้อนรับในคาสิโน ซึ่งเมื่อแคชเชียร์เบต้าสาวเห็นเขาก็เอ่ยทักทายอย่างสุภาพ สวัสดีค่ะ ได้จองไว้ไหมคะ มาเอล เอาลาด สักครู่นะคะ แคชเชียร์สาวก้มลงพิมพ์หาข้อมูลในคอมพิวเตอร์อยู่ครู่หนึ่ง ถึงเงยหน้าขึ้นมาส่งยิ้มให้ พลางผายมือไปทางประตูอีกบานหนึ่งที่อยู่ด้านใน ยินดีต้อนรับค่ะ สามารถเดินเข้าไปทางประตูตรงนั้นได้เลยนะคะ คริสเดินตรงไปยังประตูนั้น ฝ่ามือเรียว จับด้ามลูกบิดด้วยใจที่เต้นแรงจากความประหม่าเขาสูดหายใจเข้าลึกเพื่อตั้งสติก่อนจะค่อยๆเปิดออก เมื่อประตูเปิดออก ในตาสีคริสตัลก็กวาดมองไปทั่วห้องโถงใหญ่ ที่ถูกตกแต่งอย่างหรูหราสไตล์โรมัน ทั้งเสาปูนแกะสลักน้ำพุที่มีรูปปั้นนางฟ้ายืนเด่นสง่า หรือแม้แต่โคมไฟคริสตัลอันใหญ่ที่แขวนประดับอยู่ใจกลางห้องโถงทำให้คาสิโนแห่งนี้ดูยิ่งใหญ่อลังการ คริสไม่เคยเข้ามาในสถานที่แบบนี้ แม้ว่าภายในใจของเขากำลังตกตะลึงและอึ้งกับความหรูหราตรงหน้ามากเพียงใด ชายหนุ่มก็ต้องคีบลุกปั้นสีหน้านิ่งตายด้าน ราวกับเป็นเศรษฐีเจ้าสำอาง ที่พบเจอสภาพแวดล้อมแบบนี้จนชินชา ตามตัวตนที่เขาใช้แฝงตัวเข้ามา ใช่แล้ว ในวันนี้ที่เขาสามารถเดินเข้ามาในคาสิโนได้อย่างอิสระ และไม่ติดปัญหาใดๆ นั่นเป็นเพราะชายหนุ่มมาในฐานะมาเอลอลาด อัลฟาหนุ่มเศรษฐีหน้าใหม่ไฟแรง จากประเทศฝรั่งเศส ผู้กำลังหลงระเริงกับการใช้ชีวิตบนกองเงินกองทอง ไม่ใช่คริส ชายหนุ่มจากชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานคร ยินดีต้อนรับครับ คริสสะดุ้งเล็กน้อย เมื่อพนักงานชายคนหนึ่งของคาสิโนเดินเข้ามาทัก โดยที่เขาไม่ทันได้ตั้งตัว เขามองสำรวจพนักงานชายคนนี้ ใช้พลังมองลึกเข้าไป จึงเห็นว่าใบหน้าที่เห็น แท้จริงแล้วเป็นของปลอม ที่ซ่อนใบหน้าหล่อเหลาเอาไว้ ภายใต้หน้ากากผิวหนังเทียม ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกหรือเปล่าครับ คริสหลุดจากอาการตกตะลึง เมื่อมาร์คถามย้ำ พยักหน้าเล่นละครตบตาตามน้ำไป แม้ว่าจะแอบแปลกใจอยู่บ้าง ที่อีกฝ่ายลงทุนปลอมใบหน้าเพื่อแฝงตัวตามเขามาแบบนี้ ถ้างั้นผมขอแนะนำให้เริ่มลองเล่น จากเกมไฮโลดูก่อน เป็นเกมที่ขึ้นชื่อที่สุดของทางคาสิโนเรา และกติกาไม่ยาก มาร์คเดินนำคริสให้เดินตามเข้ามาจนถึงโต๊ะพนันไฮโล ที่มีเสียงดังครึกครื้น เนื่องจากมีหนึ่งในนักพนันเหล่านั้น ซึ่งกำลังดวงขึ้น เล่นกี่เกมก็กินเรียบ จนกวาดเงินเข้ากระเป๋าไปได้หลายแสนเลย กำลังคุยโวโอ้อวดใหญ่ <laughs> เห็นไหมกูแทงโต๊ดถูกอีกแล้วเว้ย <laughs> ชายแก่วัย50รูปร่างโอบอ้วนตะโกนออกมาเสียงดังลั่นด้วยความดีใจ เมื่อเจ้ามือเปิดถ้วยไฮโลออก จนเห็นจำนวนเลขบนลูกเต๋าทั้ง3ลูก ที่อยู่ในจานเซรามิกได้อย่างชัดเจน ซึ่งมีจำนวน2ลูกที่ชายแก่ทายเอาไว้ ขอรับชิปทั้งหมดไปเลยแล้วกันนะจ๊ะ เจ้ามือ เริ่มตาต่อไปเลยสิวะ ขอร่วมวงด้วยสิ นักพนันทั้งโต๊ะหันมามองเป็นตาเดียว เมื่อคริสพูดขึ้น สีหน้าของทุกคนแสดงความคิดของตัวเองออกมาอย่างชัดเจน ทั้งดูถูกดูแคลน และเห็นใจ เพราะคิดว่าหน้าใหม่แบบนี้ คงได้หมดตัวกลับไป ไอ้หนุ่ม ฉันไม่คุ้นหน้าแกเลยว่ะ หน้าใหม่แบบนี้ แกแน่ใจเหรอว่าจะลองเล่นนะ แน่ใจสิ ฉันไม่ได้มาแทงเล่นๆ แค่เต้งกับโต๊ดแบบลุงลงนะ คริสพูดจาดูถูกส่งกลับไป พร้อมรอยยิ้มปั่นประสาท ทั้งๆที่ภายในใจรู้สึกหวั่นแทบแย่ เขาไม่เคยกล้าไปทำตัวกวนส้นแบบนี้ใส่ใคร ยิ่งเป็นนักเลงผีพนันแบบนี้ เขายิ่งไม่กล้า ปากดีนี่หว่า ถ้างั้นมาลองแข่งพนันกันดูไหม รอบแรกฉันให้แกยักชิปฉันเลย ถ้าแกทายถูกก็เอาทั้งชิปฉันและส่วนแบ่งจากเจ้ามือไปฟรีๆเลย เอาไหมวะ คริสสบตากับมาร์ค เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายขยิบตาให้เป็นเชิงอนุญาตอัลฟาหนุ่ม ถึงตกลงรับคำท้า เอาสิ แต่ขอบอกไว้เลย ว่าลุงคิดผิดแล้วล่ะ ที่มาท้าฉัน หลังจากที่ฟังคำอธิบายกติกาการเล่นจากเจ้ามือจนเข้าใจ คริสก็รับชิปที่เป็นแผ่นก๊าซสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาจากมาร์คในคราบพนักงานคาสิโนที่ช่วยไปแลกมาให้ และแล้วเกมการพนันครั้งแรกในชีวิตของคริสก็เริ่มขึ้น เจ้ามือเปิดถ้วยให้ดูลูกเต๋าทั้ง3ลูกที่อยู่ในจำนวน1แต้มทั้งหมด พลิกกลับไปกลับมา เพื่อให้แน่ใจว่าเกมบนโต๊ะแห่งนี้ไร้กลโกงใดๆ จากนั้นจึงปิดถ้วยลงและเริ่มเขย่า แกลงแกลงแกลง เสียงลูกเต๋าด้านในกระทบกับถ้วยเซรามิกอยู่สักพักหนึ่งจึงหยุดลง เจ้ามือจัดการวางถ้วยและจานลงอย่างเบามือ จากนั้นถึงพูดขึ้น ทายได้เลยครับ สูง <laughs> ชายแก่หยิบชิปจำนวน 50,000 ไปวางลงบนคำว่าสูงของกระดานบนโต๊ะโดยไม่คิดก่อนจะหันมาพูดกับคริส ยักได้เลยไอ้หนุ่ม เมื่อได้รับอนุญาตแล้ว คริสถึงหยิบชิปแผ่นนั้นมาไว้ในมือของตัวเอง เขารู้สึกประหม่านิดหน่อย แต่ก็หลับตาลงทำสมาธิ ก่อนจะค่อยๆลืมขึ้น ใช้ดวงตาสีฟ้าอ่อนที่เรืองแสงขึ้นเล็กน้อย เพ่งมองไปยังข้างในถ้วยไฮโล จนเมื่อเห็นจำนวนแต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งหมด ถึงตัดสินใจวางชิปลงไป ต่ำ เมื่อวางแผ่นชิปลงบนคำว่าต่ำเสร็จ เจ้ามือถึงเปิดถ้วยออก และเมื่อเหล่านักพนันเห็นจำนวนแต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสามก็เกิดเสียงฮือฮาด้วยความประหลาดใจ ต่ำจริงๆด้วย ครั้งแรกก็ได้กินเลย เฮ้ยฟุกละมั้ง เฮ้ยเฮ้ยแค่เกมแรกอย่าได้ใจไปหน่อยเลย
ชายแก่เหงื่อตก แต่ก็ทำทีเป็นพูดกลบเกลื่อน
เริ่มเกมต่อไปเลยสิวะ แต่รอบนี้ฉันไม่ให้แกยักแล้วนะ
แล้วเกมก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง อีกครั้ง และอีกครั้ง วนไปอยู่แบบนี้หลายเกม แต่ทุกๆเกม ชายแก่ก็มักจะเสียชิปเสมอ ไม่เหมือนตอนแรกที่ดวงกำลังมา ในขณะที่คนมาใหม่อย่างคริส กลับทายถูกทุกเกม จนภายในระยะเวลาไม่นาน ก็ขึ้นเป็นผู้เล่น VIP อันดับหนึ่งของคาสิโน
เป็นไปได้ยังไง แกโกงหรือไงวะ
นิยายเรื่องใหม่ อยากตายแต่ไม่ตาย แต่กลับได้สามีหล่อรวย ชีวิตดีสุดปังปั๊ว ซึ่งเป็นนิยายเปิดจักรวาลใหม่อย่าง Omegaverse มาแล้วครับ สวัสดีทั้งผู้อ่านและผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ตัวผมก็มีนิยายเรื่องใหม่มาฝาก และผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทั้งพากย์และบรรยายเรื่องนี้ด้วย โดยเนื้อเรื่องนะครับ จะเกี่ยวข้องกับมาเฟียตระกูลใหญ่แห่งมาเก๊ามาตกหลุมรักหนุ่มอัลฟาที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ เพราะชีวิตสุดแสนรันทด แต่ด้วยความรักและเอาใจใส่ของพระเอก จึงทำให้นายเอกก็หวั่นไหวไม่ต่างกัน แต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เนื้อเรื่องที่จะเกิดขึ้นในเรื่องนี้จะยิ่งเข้มข้นดุเดือด ทั้งแอคชั่นมาเต็ม ทั้งความโหดของพระเอก ทั้งดราม่าชวนหลั่งน้ำตา และความรักสุดโรแมนติกของคู่พระเอกนายเอกก็หวานละมุน ต้องขอบอกเลยนะครับ ว่ากลมกล่อมครบรสแน่นอน ดังนั้นห้ามพลาดเรื่องนี้โดยเด็ดขาดนะครับ แถมนิยายเรื่องนี้ก็ติดอันดับหนึ่งนิยายเสียงแนว boy love หลังจากลงระบบขายได้เพียง 3 ชั่วโมงเท่านั้น และยังขึ้นแท่นอันดับหนึ่งหนังสือเสียงขายดีสุดปังจากทางเม็บแถมหลังจากลงขายไปได้ครบ 24 ชั่วโมง ก็ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งขายดีทุกหมวดนิยาย ปังปัวสมชื่อจริงๆครับ ท่านใดสนใจอยากสั่งซื้อนิยายเสียงเรื่องนี้ สามารถสั่งซื้อได้ทางเม็บในราคาพิเศษจากราคา 499 บาท ลดเหลือเพียง 199 บาทเท่านั้น หรือว่าท่านใดอยากสั่งซื้อแบบรูปเล่ม ก็สามารถติดต่อทางเพจ Facebook นุได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นี้นะครับ วันนี้ตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้รอติดตามนิยายเสียงเรื่องต่อไปจากผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ